าบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลาอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอายกขา ยกขา
โอ้โห ยกขาด้วย
ยกขา โอ้โหส่ายเอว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 
โอ้โห เออเก่งจังเลย
หนึ่ง สอง สามเอาตึงตึงตึง เป็ดกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองเนี่ยอีก นี่กาบเดินเหรอกาบกาบกาบ ยกขาด้วย
โอ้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  เดี๋ยวตกเตียงนะ
ตึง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 ลำวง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  ถึงป้ามอยสอนอะไร
ดาวดาว
ดาวลำวงกันดาวดาวมาลำวงกันดาวดาวตึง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 
โอ้ย
ฮะ ลำวงเราดาวกะ
ดาว
เราดาวฮ้องอย่างไร ฮ้องอย่างไร กลับกลับฮ้องอย่างไร
ดาวดาว
โดด หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ้าวกระโดด กระโดดดึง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  กลับกลับเหรอ เอาใส่เอวใส่เอว
เป็นหนีไป
ฮะ
หนี
แม่มหนีไป เอาแก้มเต้น แก้มเต้นอะไร